ครับ สวัสดีครับ อวอแชนแนล นะครับ เที่ยวไปตามใจเรานะครับ เดี๋ยวอันนี้กำลังจะออกไปข้างนอกนะครับ ว่าจะไปทดสอบอุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอนะครับผม ซึ่งจะมี สาม อย่างนะครับ ที่ผมอยากทดสอบก็คือ หนึ่ง ก็คือ ND Filter นะครับ ว่าผลที่การตั้งค่าน้อยกลางแล้วก็มากเนี่ยภาพออกมาจะแตกต่างกันยังไงนะครับผม แล้วก็อย่างที่สองอยากจะลองทดสอบเรื่องของ White Balance นะครับ White Balance ก็คือการตั้งค่าแบบ auto หรือว่าการตั้งค่าแบบเควินสูงๆ เควินต่ำๆนะครับผม สาม ระดับดูนะครับว่าจะได้ให้ภาพออกมาที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สามก็คือ Sharpness Sharpness ก็คือจะมีตัว Low ตัว Medium แล้วก็ตัว High นะครับ ซึ่งอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราตั้ง Bitrate เนี่ยไว้ที่สูงแล้วที่ High แล้วเนี่ยการตั้ง Sharpness ที่แตกต่างกัน สาม ระดับเนี่ยคุณภาพของภาพออกมาเนี่ยจะเสียความคมชัดไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าของ GoPro เนี่ยถ้ามีการตั้ง Sharpness ที่สูงเนี่ยมีคนพูดกันว่าปกติของ GoPro เนี่ยให้ภาพที่ค่อนข้างคมอยู่แล้วนะครับ พอถ้าเราไปตั้ง Sharpness ที่สูงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ภาพเนี่ยมันคมจนกระด้างนะครับผมแนะนำว่าควรจะตั้ง Sharpness ให้มาอยู่ที่ Medium หรือว่า Low นะครับผม ผมก็อยากพิสูจน์เรื่องนี้นะครับว่าถ้าเราตั้ง สาม ระดับเนี่ยภาพมันออกมาเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ครับก่อนที่จะออกไปทดสอบนะครับ ก็จะอุปกรณ์มาให้ดูก่อนนะครับ ที่ผมต้องเอาไปก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัว GoPro แปด นะครับ แต่ว่าอยู่ในตัวเคสของ Ulanzi นะครับ ผมนี่นะครับ มันจะเก็บไว้ในนี้นี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ปกติมันจะมีฝาครอบ มีฝาปิดเลนส์นะครับ ตัวนี้นะนี่นะครับผม ก็ก่อนไปผมก็จะต้องใส่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ นี่อะแดปเตอร์ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ มันจะออกมาประมาณนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตัวอุปกรณ์สำคัญก็คือตัว ND Filter ND Filter ตัวนี้มันเป็นแบบว่า two in one นะครับ นี่นะครับเป็น ND ด้วย แล้วก็เป็น ซี พี แอล ด้วย ซี พี แอล คือมันจะพูดง่ายๆเลยก็คือมันจะเป็นตัวตัดแสงสะท้อนนะครับ พวกแสงสะท้อนผิวน้ำแสงสะท้อนกระจกนี้นะครับ ถ้าถ่ายจากนอกนอกร้านผ่านกระจกเข้าไปถึงคนในร้านนะฮะ ถ้าไม่มี ซี พี แอล มันจะเกิดภาพสะท้อนของกระจกนะครับ ตัวส่วน ND นี่เป็นการลดลดแสงนะครับ ลดแสงความเข้มของแสงนะครับซึ่งผมตัวนี้จะเอาไปแล้วผมจะทดสอบที่พูดว่าจะทดสอบก็คือผมจะทดสอบอยู่สามค่านะครับ นี่ก็คือมินิมัมนี่ก็คือตรงนี้ก็คือน้อยสุดนะครับ ครั้งแรกผมจะทดสอบจากน้อยสุดนะครับ แล้วครั้งที่สองจะทดสอบตรงกลางคือตรงนี้นะครับ และอันสุดท้ายผมจะทดสอบคือเข้มสุดคืออันนี้นี่มันปรับได้อย่างนี้ โดยการเลื่อนวงแหวนนะฮะนี่ผมจะเลื่อนให้ดูนะ นี่นี่ครับผมมันเลื่อนได้นะครับวงแหวนนี่มันเลื่อนได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมให้มองผ่าน นี่นะครับผม น้อยสุดคืออันนี้ แล้วก็อันนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนอันนี้คือเข้มสุดนี่เห็นไหม น่าจะเห็นความแตกต่างเนาะ อ่า นี่นะครับ ภาพที่อยู่ข้างหลังก็จะค่อยๆเข้มค่อยๆจางลงตามการตั้งฟิล ฟิลเตอร์ของ เอ็น ดี นะครับผม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวตัวนี้จะเอาไปทดสอบแล้วก็จะเอาภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผม ส่วนตัวนี้มันก็จะใช้วิธีขันลงไปมันเป็นเกลียวลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ขันขันลงไป ปุ๊บนี่ล็อกนะครับ แล้วเราก็ค่อยตั้งนี่ครับตั้ง เอ็น ดี อันอันนี้เป็นตัวตั้ง เอ็น ดี นะครับ แต่ว่าตัว ซี พี แอล นี่เห็นไหมฮะ อันนี้มันเลื่อนมันหมุนได้เห็นไหมนี่มันหมุนได้ต่างหาก มันปรับได้สองอย่างนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็น two in one นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปทดสอบกันนะครับผม ครับ อันนี้ถ่ายด้วย เอ็น ดี Filter นะครับ อันนี้ตั้งค่า เอ็น ดี Filter ไว้ที่อ่อนที่สุดนะครับ ก็คือจางๆนะครับ เดี๋ยวให้ลองดูภาพนะครับ ว่าแสงแล้วก็สีมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับ อันนี้เป็นทดสอบ เอ็น ดี Filter โดยที่ปรับไว้ที่กลางๆนะครับ เข้มกลางๆนะครับ ลองเปรียบเทียบสีที่เห็นดูนะครับ ส่วนโหมดนี้ใช้ Cinematic นะครับ ก็คือเป็นเลนส์ wide นะครับ ครับ อันนี้ก็ยังเป็นทดสอบ เอ็น ดี Filter อยู่นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดที่เข้มที่สุดของ เอ็น ดี Filter ของที่ผมมีนะครับ ก็ลองดูเทียบ แสงแล้วก็สีนะครับ ของต้นไม้แล้วก็แสงแดดแล้วก็สภาพแวดล้อมดูนะครับ ครับ อันนี้เป็นการทดสอบ White Balance นะครับ White Balance ตัวนี้คือตั้งค่าเป็น auto นะครับ ครับ อันนี้เป็นการทดสอบ white balance โดยตั้งค่าไว้ที่ หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับผม ซึ่งสีน่าจะออกไปทางเฉดส้มๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งตั้งไว้ที่อุณหภูมิค่อนข้างสูง ครับ อันนี้เป็นการทดสอบ white balance โดยตั้งไว้ที่ สองพันสามร้อย เคลวินนะครับผม ซึ่งภาพน่าจะออกไปทางเฉดสีฟ้าๆหน่อยนะครับ เป็นอมฟ้าหน่อยนะ ครับ ต่อไปเป็นการ ต่อไปเป็นการทดสอบ Sharpness นะครับผม อันนี้ตั้งไว้ที่ High นะครับ ความละเอียดก็ประมาณ สี่ เค ตัวนี้ สี่ เค นะครับผม Bitrate ก็คือ High เหมือนกันนะครับ ของ Sharpness นี้เดี๋ยวจะทดสอบ สอง ตัวก็คือ High กับ Low นะฮะ ตอนนี้กำลังทดสอบ High อยู่ ครับ อันนี้เป็นการทดสอบ Sharpness โดยตั้งค่าไว้ที่ Low นะฮะ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นตั้งเป็น High ดูนะครับ ว่าภาพเป็นยังไงครับ อันนี้อยู่ในโหมด Cinematic นะครับ ก็เป็นอันว่าทดสอบครบทุกฟังก์ชันที่ตัวเองต้องการทราบ แล้วก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้เห็นด้วยนะครับ ว่าภาพที่ออกมามันเป็นยังไงแล้วแตกต่างกันยังไงนะครับผม เรื่องที่เออที่มาทดสอบวันนี้จริงๆเป็นเรื่องที่ตัวเองก็อยากรู้แล้วก็สงสัยมาพักใหญ่แล้วนะครับ ว่าที่เขาแนะนำไว้อะการตั้งค่าน่ะมันมันเป็นยังไงมันมันใช่อย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ ก็เลยมาพิสูจน์ดูนะครับวันนี้ก็โอเคครับ เดี๋ยวแวะเข้าไปหาซื้อน้ำเย็นๆกินก่อนครับผมอากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ